สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ EP นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเปิดมุมมองไอนูรี่แข้งใหม่แมนซิตี้จากผู้เชี่ยวชาญ BBC Radio ไมค์เทเลอร์นักข่าวสายวูฟแห่ง BBC Radio วิเคราะห์ลึกถึงรายานไอนูรี่ฟูลแบ็กคนใหม่ของแมนซิตี้หลังเฝ้าดูพัฒนาของเจ้าตัวมาตลอด 5 ปีเต็มดังนี้ อย่างแรกนะครับก็คือการย้ายที่คุ้มค่าอาจเป็นดีลที่ยอดเยี่ยมสำหรับแมนซิตี้เขาอยู่กับวูฟถึง 5 ปี ทั้งชัดเจนว่าเป็นนักเตะที่พัฒนาต่อเนื่องและสมควรได้โชว์ศักยภาพกับทีมที่แข็งแกร่งกว่านี้ อย่างที่ 2 พัฒนาการตลอด 5 ปีในอังกฤษ เขาย้ายมาตั้งแต่อายุ 19 จากอองเช่ในฝรั่งเศสช่วงฤดูกาลโควิดซึ่งเป็นความท้าทายครั้งใหญ่แต่เขาก็ยิงได้ตั้งแต่เกมแรกแม้ช่วงหลังจะถูกลดบทบาทลงในยุคของโลโปเตกีแต่พอกลับมาในยุคของแกรี่โอนินวิกเตอร์เปเรล่าเขากลายเป็นตัวหลักทันทีเมื่อฟิตเต็มร้อย อย่างที่ 3 สไตล์การเล่น สิ่งที่โดดเด่นที่สุดคือการพาบอลไปข้างหน้าด้วยความเร็วทั้งเลี้ยงตัดเข้าในหรือพุ่งตรงไปเส้นหลังเขาไม่ใช่ฟูลแบ็กที่ครองบอลแล้วจ่ายคืนหลังแต่จะกล้าชนกับแนวรับและพุ่งเข้าหาช่องโดยตรงเหมือนกับสุนัขเกรย์ฮาวด์ออกจากจุดสตาร์ทอย่างที่ 4 เหมาะกับระบบเป๊ปหรือไม่เขาได้บอกว่าเหมาะมากถึงแม้เขาจะโดดเด่นในตำแหน่งของระบบวิงแบ็กแต่ว่าในทีมที่ครองบอลได้เยอะอย่างซิตี้ตำแหน่งฟูลแบ็กธรรมชาติก็จะเปิดโอกาสให้เขาโชว์ของได้เต็มที่เขาเคยเล่นเป็นตัวรุกฝั่งขวาด้วยและเป็นอีกจุดเด่นที่เพิ่มมิติให้กับเกมบุกได้อย่างที่ 5 นะครับเปิดหัวเจอทีมเก่าใช่เลยแมนซิตี้จะเจอกับวูลแฮมตันในนัดเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีกซึ่งแฟนวูฟก็คงจะต้อนรับเขาแบบให้เกียรติเพราะต่างก็ซาบซึ้งในผลงานของเขาตลอดช่วงเวลาที่เขาอยู่กับทีมนี้อย่างที่ 6 จะไปรอดกับแมนซิตี้หรือไม่เขาได้กล่าวว่าผมคิดว่าเขามีโอกาสไปได้สวยเลยเขาดูเป็นนักเตะที่ยังมีเพดานศักยภาพสูงมากและเมื่ออยู่ในทีมอย่างซิตี้เขาจะยิ่งมั่นใจและปลดปล่อยความสามารถได้เต็มที่เขาอาจจะไม่ใช่แค่ผู้ชนะแต่ยังเป็นนักเตะที่มอบความ entertain ให้กับผู้ชมได้ด้วยนี่นะครับก็เป็นบทวิเคราะห์ของกูรูจาก BBC Radio นะครับ ก็ได้วิเคราะห์ถึงรายานไอนูรี่นะครับเพราะว่าเขาได้ดูพัฒนาการของรายานไอนูรี่ตั้งแต่อยู่กับวูฟมาแรกๆจนถึงปัจจุบันจนกระทั่งย้ายมาสู่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับนี่ก็เป็นบทวิเคราะห์ของผู้เชี่ยวชาญเลยก็ว่าได้ นัดประเดิมสนามพรีเมียร์ลีกนะครับแมนซิตี้จะเจอทีมเก่าของไอนูรี่ก็คือวูลแฮมตันนะครับในคืนวันเสาร์ที่ 16 สิงหาคมที่สนามโมนิมิลสเตเดียมห้ามพลาดเลยนะครับ มาดูข่าวต่อมากิฟไว้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับซิตี้เรียบร้อยข่าวนี้นะครับก็เรียกได้ว่าต้องเผื่อใจไว้บ้างนะครับหรือว่าฟังหูไว้หูนะครับมอร์แกนกิฟไว้เพลย์เมเกอร์ตัวเก่งของฟอเรสต์นะครับบรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับแมนซิตี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังทีมเรือใบสีฟ้านั้นเดินเกมรับเบื้องหลังเพื่อดึงตัวมาร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ให้ได้ แม้ยังไม่มีข้อตกลงระหว่าง2สโมสรแต่รายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์นะครับได้ยืนยันว่ากิฟไว้เนี่ยตัดสินใจแล้วว่าอยากย้ายไปเล่นให้กับทีมของเป๊ปกัวเดียล่าหรือว่าแมนซิตี้แล้วรอเพียงให้ซิตี้นั้นเคลียร์เรื่องค่าตัวกับฟอเรสให้ลงตัวก็เท่านั้นรายงานยังระบุต่อว่ามีการวางกรอบสัญญาไว้แล้วและขั้นตอนถัดไปคือการเจรจาระหว่างทั้งสองทีมเพื่อหาข้อตกลงที่เหมาะสมนี่นะครับก็เป็นทางฟุตบอลอินไซเดอร์นะครับยืนยันว่ายังไงก็ต้องรอเทียร์สูงยืนยันอีกทีหนึ่งนะครับนี่ก็เป็นดีลของมอร์แกนกิฟไว้มาดูนักเตะดาวรุ่งอีกหนึ่งคนของแมนซิตี้ที่ย้ายไปเล่นแบบยืมตัวอย่างเปโรเน่โคโมเตรียมยื่น15ล้านยูโรเพื่อขอซื้อขาดเปโรเน่จากซิตี้สื่อดังสกายสปอร์ตนะครับแล้วก็โรมาโน่ได้รายงานตรงกันนะครับว่าโคโมนะครับสโมสรจากกันโซเซเรียอิตาลีได้เตรียมยื่นข้อเสนอจำนวน15ล้านยูโรเพื่อซื้อตัวแม็กซิโมเปเรโนกองกลางตัวรับวัย22ปีของแมนซิตี้มาร่วมทัพโคโมนะครับต้องการเสริมแกร่งในแนวกลางอย่างเร่งด่วนโดยมีเป้าหมายหลักคือเปเรโนแต่ว่าหากพลาดดีนี้พวกเขาก็เตรียมเบนเป้าไปที่วารองเต็งลงเชียเย่มิดฟิลด์ตัวรับจากโอลิมปิกมาร์เซยแทนนี่นะครับก็เป็นโอกาสดีที่แมนซิตี้จะได้ปล่อยอีกหนึ่งแข้งดาวรุ่งเพื่อไปเติบโตนะครับแต่ว่าก็ไม่รู้นะครับว่าแมนซิตี้เนี่ยจะยังคงเห็นเปโรโนเนี่ยสำคัญอยู่หรือไม่ถ้าเกิดว่าเปโรโนยังสำคัญกับแมนซิตี้อยู่แน่นอนว่าแมนซิตี้จะไม่ขายแต่ว่าก็ยังปล่อยให้เก็บเวลอยู่นะครับนี่นะครับก็เป็นข่าวของเปโรเน่กับทีมอย่างโคโมนะครับมาดูข่าวต่อมานะครับข่าวสุดท้ายของ EP นี้3ลีกดังลุมแย่งแม็กอาร์ตี้ซิตี้เปิดรับข้อเสนอ 20-25 ล้านปอนด์ โรมาโน่ได้รายงานบอกว่าแมนซิตี้นะครับพร้อมขายเจแม็กอาร์ตี้มิดฟิลด์วัย 22 ปีออกจากทีมหากได้รับข้อเสนออยู่ที่ 20 หรือว่า 25 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับโดยมีหลายสโมสรจากพรีเมียร์ลีกบุนเดสลีกาเยอรมันรวมถึงเซเรียอาอิตาลีที่แสดงความสนใจในนักเตะอย่างแม็กอาร์ตี้โรมาโน่นะครับเปิดเผยว่าอาตาลันตาทีมแกร่งของอิตาลีนะครับเป็นหนึ่งในสโมสรที่ติดตามความเคลื่อนไหวของแม็กอาร์ตี้อย่างใกล้ชิดและพร้อมจะยื่นข้อเสนอทุกอย่างหากอะไรๆลงตัวแล้วนี่นะครับก็เป็นข่าวของแม็กอาร์ตี้ปิดท้ายใน EP นี้พี่น้องชาวเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างกับข่าวใน EP นี้คอมเมนต์พูดคุยกันมาหน่อยนะครับใน EP นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ